สวัสดีทักทายยามเช้านะครับ วันนี้อยู่ที่แปลงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ เดือนนี้เดือนมีนา นะครับ เข้าสู่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ก็เข้าสู่ปลายเดือนแล้วนะครับ ก็ ปีนี้แปลกมากนะครับ ก็คือมีการมีอากาศที่หนาวยาวนานนะครับ ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาธันวา มกรา กุมภามาจนถึงมีนา มีร้อนอยู่ประมาณสองสัปดาห์ในช่วงของมีต้นมีนานะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเช้านี้ที่ ดูในกลุ่ม พยากรณ์อากาศนะครับ ที่นครพนม สิบห้า องศาบางพื้นที่ <laughs> ส่วนร้อยเอ็ดวันนี้ สิบเก้า องศาครับผม ก็ช่วงเช้าอากาศค่อนข้างเย็น แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ประมาณ สิบ วันที่แล้วเนี่ย มีฝนตกลงมานะครับ ก็ดินก็มีความชื้นขึ้นมา แล้วก็ ฝนตกครั้งเดียวนะครับ รดน้ำมาตั้งนาน สู้ฝนตกครั้งเดียวไม่ได้ ฝนตกมาครั้งหนึ่งครับ หน่อ หน่อ แล้วก็อาการ ของ ไผ่นะครับ ก็คือสดชื่นขึ้นมา รวมถึงต้นไม้ในสวนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ้อย เป็นกล้วยนะครับ สดชื่นขึ้นมาเยอะเลย เมื่อสัปดาห์ก่อนนะ อันนี้ผมมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับ ต้นที่โตๆแล้วนะครับ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง คาดว่าฤดูฝนนี้ก็ จะแบ่งนะตอนกิ่งสำหรับขยายพันธุ์ แล้วก็สำหรับ นะนะ <laughs> ที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝึกตอนหัดตอนกิ่งแล้วก็ เลือกคัดลำเลือกคัดไอ้ กิ่ง ที่ ที่จะเอาไว้เลี้ยงลำต่อนะ แต่ยังยังไม่ได้มีโอกาสขุดเง่าแล้ว เพราะผมเพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับ ยังไม่ได้เยอะ ยังเง่ายังไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้มันสะสมพลังงานให้เง่ามันใหญ่ให้ลำมันใหญ่ นะ แล้วก็ ในปีถัดๆไปค่อยๆค่อยๆขุดเง่าชำ อันนี้ก็ตอนกิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็นี้มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า โตไปประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ผมตัดยอดนะ ผมตัดยอด ผมอยากให้มันแตกกิ่งเยอะๆ ก็เลยตัดปลายออก มันก็เลยไม่สูงนะครับ แต่ว่าหน่อไหนที่มันขึ้นมาตามหลังเนี่ย หลังจากที่ผมแต่งกิ่งสางกอแล้วก็ตัดยอดไปแล้วเนี่ย ก็ อันนี้ผมแต่งกิ่งรอบนึงนะ มันก็กลับมาพึบเหมือนเดิม <laughs> กลับมาใบหนา กิ่งแขนงก็แตกออกเหมือนเดิม อ่า อย่าง อย่าง อย่างต้นนี้ผมตัดยอดนะ ลำนี้ตัดยอดเนี่ย ตัดยอดไป มันก็จะไม่สูง แต่ อ่า แต่นี่ แต่หน่อนี้ หน่อนี้ที่ขึ้นมาตามหลัง หลังจากการแต่งกิ่งในช่วงนั้น หน่อ หน่อนี้ อันนี้มันขึ้นมาตามหลัง มันก็ ผมก็ปล่อยไป มันก็เป็นหน่อบินสูงไป สะสมไปเรื่อยๆครับนั่นนะก็ดูภาพรวมครับเนี่ยครับ หน้าฝนปีนี้ก็สะสมพลังงาน สะสมอาหารแล้วก็ เขาก็จะได้มี โครงสร้างร่างกายนะลำต้น กิ่งที่ใหญ่นะครับก็เหมาะกับการขยายพันธุ์ แล้วก็ หน่อนะครับ หน่อก็จะได้ใหญ่ไปเรื่อยๆลำอะไรใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่ไปหน้านะครับ สร้างเงาสร้างกอ พืชตระกูลหญ้าที่เป็นเงาเป็นกอไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นไผ่เป็น หญ้าชนิดต่างๆเนี่ยก็ หน่อรุ่นหลังๆก็คือจะใหญ่ไปหน้านะครับ ดินดีไปเรื่อยๆเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเราทำ เราดูแลดีเนี่ยมีความชื้นมีปุ๋ย มีดินที่ดีมีปุ๋ยที่ดีมีปุ๋ยคอก ใครจะใช้เคมีก็ใช้ผม ผมก็มีปุ๋ยคอกมีขี้วัวผมก็ใช้ขี้วัวก็มาใส่นะมันก็ โดยรวมมันก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไม่ได้ถือว่า ไอ้ขี้เหร่อะไรแล้วก็อย่างหนึ่งมันมันอึดนะไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง มันเป็นไผ่ที่ น้ำแช่น้ำท่วมรากท่วมลำ ก็ไม่ตายนะครับ สองสามเดือนไม่ตาย หรือในช่วงแล้งก็อึดก็สะสมพลังงานเก็บไว้ในตัวเองได้เก่งนะครับก็ ทนแล้งนะครับ ทั้งทนแล้งทั้งทนน้ำท่วมก็ ก็ตระกูลไผ่บงนะก็ขึ้นชื่อเรื่องเรื่องของความทนทานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ปลูกก่อนนะส่วนที่ปลูก ตามหลังมาก็ตามกันมาครับผม นี่ครับก็โตขึ้นมาเรื่อยๆครับผม เป็นแบบเง่าครับใช้เง่าปลูกนะครับนี่ ก็โตมาเรื่อยๆนะฮะ โอเคเลยก็ ฝนตกมาหนึ่งครั้งอ่ะก็คือ ในแปลงก็มีความสดชื่นเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นี่ครับโซนหลังๆก็จะโตตามกันมาเรื่อยๆครับ ของผมก็จะปลูกหลายๆอย่างสลับกันมีกล้วยมีอ้อยมีไผ่ ช่วงที่ไผ่ยังไม่โตก็ ใช้ประโยชน์จากอ้อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้ไผ่โตก็ ก็จะเป็นแปลงไผ่ที่มีร่มเงานะพืชอย่างอื่นก็จะ แพ้ไปนะครับไผ่ก็จะนำ แต่แต่แต่ตอนนี้มันยังลำไรอยู่ไผ่ยังไม่โตพืชอย่างอื่นก็สามารถโตได้เพราะว่ายังสังเคราะห์แสงได้นะเป็นลำไร เป็นแสงลำไรแต่ แต่ถ้าไผ่โตเนี่ยมันจะ แสงมันมันจะน้อยพืชอย่างอื่นก็จะที่เตี้ยกว่าก็จะระดับที่ต่ำกว่ามันก็จะ ไอ สู้สู้ไม่ได้นะครับ สภาพในแปลงครับผม ปีนี้ก็พอได้ ฤดูฝนปีนี้นะก็จะพอได้ตอนกิ่งนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ นี่ครับผม สภาพแปลงโดยรวม <coughs> ทักทายยามเช้านะครับ อันไหนได้ปุ๋ยดีน้ำดีน้ำถึงก็ใหญ่ครับ <laughs> ไหน ตรงไหนโซนไหนดินไม่ค่อยดีก็ช้าๆหน่อย อย่างนี้ก็ นี่กอนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ใช้ได้เลยนะ แตกขึ้นมาถือว่า หลายหน่อแล้วนะครับ ปลูกแบบเงาเงาเล็กๆนะไผ่บงหวาน โตดีโตไว เงาเล็กๆเองก็โตได้ดี ครับอีกเป็นร่องน้ำในถึงช่วงฤดูน้ำ น้ำหลากเนี่ยก็คือ ก็ ขุด เพื่อที่ให้น้ำลงมาในร่องนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ท่วมขังเพราะมันเป็นเป็นที่นา นะครับเป็นที่นาก็ยกเป็นคันคู แบบเป็นเป็นโคกเป็นเป็นโคกเป็นร่องสลับกันไปเรื่อยๆว่าจะปลูกกล้วยปลูกอะไรก็ มันก็จะได้ไม่ท่วมนะครับน้ำก็จะไม่ท่วมแต่ถ้าเป็นพื้นราบเลยอะน้ำมันมันแช่นะครับ เราก็จะสามเราก็จะไม่สามารถปลูกอย่างอื่นได้เลยนอกจากไผ่ถ้าน้ำแช่นะ แต่ถ้าเป็น มีร่องน้ำเพื่อเพื่อระบายน้ำแล้วก็มีโคกเพื่อที่จะให้พืชได้อยู่เนี่ยมันก็ มีเวลาให้พืชได้ได้รากได้หายใจหายคอนะครับ ก็จะ โตได้ แต่ถ้าโดนน้ำท่วมตลอดเนี่ยมันพืชบางอย่างมันไม่รอด <laughs> ไม่รอดนะครับ ครับ เนี่ยอ้อยก็โตมาเรื่อยๆครับ ท่อนพันธุ์อ้อย อันนี้เป็นเป็นอ้อยปลูกเสริมนะแต่ถ้าเป็นอ้อยแปลงหลักผมก็จะ แปลงหลักที่ตัดต้นพันธุ์มันก็จะมีแปลงหนึ่งประมาณสองงานกว่าๆนะครับก็เป็นแปลงหลักเลยสำหรับตัดต้นพันธุ์แล้วก็จะมีอีกครับมีอีกหลายๆ หลายๆไอ้แปลงนะครับไม่จะเป็นฝั่งนู้น แล้วก็เป็นพื้นที่เช่าที่ผม เช่าเพิ่มคือฝั่งนู้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาให้น้ำอ้อย นะครับ ก็เลยเอ้าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูไผ่บงหวานมีคนอยาก มีคนอยากเห็นว่า <laughs> ไอ้โตไปแค่ไหนนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูอัปเดตนะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มนะครับเป็นมือใหม่นะครับพี่ๆอยากได้ท่อนพันธุ์อยากได้กิ่งพันธุ์ก็ติดต่อสวนใหญ่ๆนะครับแต่ว่า ผมฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่อยากได้ท่อนพันธุ์โดยที่ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกแล้วก็ ให้เป็นท่อนพันธุ์ที่มันเป็นสายพันธุ์ที่ตรงจริงๆนะก็คือ หาช่อง YouTube หรือ Facebook ที่เขามีหน้าสวนจริงๆนะครับมีเรื่องราวมีสตอรี่แล้วก็สามารถติดต่อเห็นหน้าเห็นตากันได้แล้วก็ มีที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเอาไผ่อะไรก็ไม่รู้เพาะเมล็ดแล้วมาหลอกขายยิงยิงแอดโฆษณาขายใน Facebook เพราะฉะนั้นต้องมีสวนจริงนะครับของแท้คือต้องมีสวนจริงมีให้เห็นจริงๆแล้วก็ถ้าถามว่า ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าเนี่ย อ่ามันต้องสามารถตอนกิ่งได้นะ อ่าเพื่อนๆลองทดสอบอ่ะผมอยากแบบว่าซื้อกิ่งตอนกิ่งชำอ่ะมีไหมครับ ถ้าเขาบอกว่าไม่มีกิ่งตอนกิ่งชำมีแต่เง่าอันนั้นของปลอม นะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งต้องตอนกิ่งได้ เขาบอกว่าอุ้ยไม่มีเวลาตอนเลยอย่าไปเชื่อนะครับ ให้ ให้แบ่งซื้อด้วยว่า ไม่ใช่แบ่งซื้อก็คือให้ดูว่า ทำถ้าเขาตอนกิ่งได้มันก็เพิ่มรายได้ในการขายสำหรับสวนเขาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีข้ออ้างเลยทั้งหมดว่าเฮ้ยผมไม่ได้ตอนกิ่งผมผมขุดเง่าอย่างเดียวอันนั้นคือข้ออ้างแหละเพราะฉะนั้น อ่า อาจจะได้ของปลอมนะครับอาจจะได้ของที่ไม่ตรงสายพันธุ์อาจจะเป็นไผ่บงหวานทั่วไปไผ่บงหวานเมืองเลยทั่วๆไปนะครับซึ่งมันกรรมพันธุ์มันไม่ได้ดกมันไม่ได้ใหญ่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูดีๆนะครับ หาหน้าสวนจริงๆนะครับซื้อกับใครก็ได้นะครับสวน โอ้หลายๆช่องเรามีเยอะมากเลยนะครับมีหลายช่องแต่ว่าเขาจะมีฤดูกาลที่ตัดขุดเง่าชำประจำปีต้องสั่งจองกันนะครับ มีทุกสวนมีเท่าไหร่ก็หมดเกลี้ยงนะครับ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง นะเบอร์เก้านะสำหรับเบอร์เก้าเนี่ยส่วนเบอร์อื่นก็ ก็มี ความต้องการไล่เรียกกันไปแต่เบอร์เก้าเนี่ยคือดังที่สุดนะแล้วก็มันหน่อมันใหญ่ไงหน่อมันใหญ่ขุด ขุดหน่อแล้วมันไม่มันไม่ อ่ามัน มันหน่อมันออกได้ต่อเนื่องอ่ะมันมันไม่ผ่อนมันไม่ ไอ ชะงักอ่ะฮะหน่อเบอร์สองดกแต่ว่าเวลาขุดไปมันอาจจะมีชะงักบ้างอะไรเงี้ย ในในช่วงสับหน่อทำหน่อนอกฤดูหรือ ในช่วงที่ต้องการกินหน่อนะครับมันมันไม่แผ่วอ่าแต่ถ้าเป็นเบอร์เก้าออกหน่อต่อเนื่อง ขยายพันธุ์ก็ง่ายตอนกิ่งช้ำช้ำกิ่ง ขุดเง่าได้หมดเลยโตไวต่างหากนะครับเบอร์เก้าเนี่ยก็โตไวจริงๆก็ยอมรับว่าโตไวจริงนะครับเบอร์เก้าเบอร์สองเนี่ยโตไว โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มา อัปเดตให้ดูนะครับสภาพแปลง โดยรวมนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ